คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับว่า F สิบหก นั้นขึ้นบินอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ทางการทหารหรือว่าฐานที่มั่นทางการทหารแห่งหนึ่งของทหารกัมพูชาแนวชายแดนจังหวัดตราดนะครับหลังจากที่มีรายงานข่าวเข้ามานะครับว่าทหารของกัมพูชาพยายามจะใช้สไนเปอร์ซุ่มยิงผบ.หน่วยของกองทัพเรือนะครับในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตราดกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราต้องพูดกันให้ชัดก่อนนะครับว่านาวิกโยธินนั้นเนี่ยนะครับสามารถเผด็จศึกนะกองกำลังของฝ่ายกัมพูชาที่เข้ามารุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยโดยเฉพาะจุดยุทธศาสตร์บ้านสามหลังเนี่ยออกไปอย่างสิ้นสภาพอย่างราบคาบนะครับแบบถอนรากถอนโคนนะครับแล้วนอกจากนั้นยังเอาหลักฐานพวกการวางทุ่นระเบิดสมุดการสอนการวางทุ่นระเบิดซึ่งเป็นการทำผิดอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยอย่างชัดเจนเอามานำเสนอให้กับชาวโลกได้รับทราบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของเขมรเนี่ยก็พยายามส่งหน่วย บี เอช คิว เข้ามาเพื่อจะตอบโต้นะครับแต่ก็ถูกโดรนทิ้งระเบิดของนาวิกโยธินเนี่ยหย่อนระเบิดลงไปเนี่ยนะครับจนรถห้าคันเนี่ยระเบิดเป็นจุนเลยนะครับและคาดว่าหน่วย บี เอช คิว กับผบ.น่าจะเสียชีวิตกันเป็นจำนวนมากแล้วหลังจากนั้นเขมรก็ยังไม่ยอมนะครับพยายามที่จะยิงปืนใหญ่เข้ามาตอบโต้จนกระทั่ง ทหารเรือเนี่ยก็ยิงไล่ไปแล้วนะครับนะไล่หางจุกตูดไปแล้วแต่ถึงกระนั้นก็ตามยุทธวิธีของกองกำลัง บี เอช คิว ก็ปรับเปลี่ยนไปพยายามจะใช้สไนเปอร์นะครับซุ่มสังหารเลยนะผบ.หน่วยของกองทัพเรือนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับของปฏิบัติการหนามยอกเอาหนามบ่งนะตอบโต้มาก็ต้องถูกถล่มกลับด้วย F สิบหก นี่แหละครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับนอกเหนือจากจะขึ้นบินตอน สิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ย ยังมีรายงานนะครับ F สิบหก เนี่ยขึ้นบินตอนช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับไปทิ้งไข่มีภาพหลักฐานเป็นสะพานของไอ้ลำเลียงส่งกำลังบำรุงของกัมพูชาเนี่ยพังเสียหายอย่างชัดเจนนะครับทิ้งหย่อนลงมาที่สะพานสองแห่งนะครับในจังหวัดเสียมราชและก็จังหวัดอุดรมีชัยนะครับส่วนสถานการณ์การสู้รบในวันนี้ก็ยังคงเน้นย้ำแล้วก็ดุเดือดที่เนินสามห้าศูนย์ซึ่งต่างฝ่ายก็พยายามที่จะพิชิตเอาให้ได้โดยเฉพาะทางฝั่งไทยนั้นเนี่ยก็มีความพยายามที่จะเข้าไปนำร่างของทหารสองนายก็คือพลทหารภูพิพัฒน์แล้วก็ จ่าเริงเนี่ยออกมาจากพื้นที่ให้ได้นะครับส่วนทางฝั่งของเขมรนั้นก็ยังคงใช้วิธีการล้างสมองกันเองภายในประเทศด้วยการปล่อยข่าวปลอมนะครับทั้งเรื่องของโอ้โหมันมียันนกพิราบติด จี พี เอส นู่นน่ะข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าทหารไทยใช้นกพิราบติด จี พี เอส เพื่อนำทางให้กับ F สิบหก ว่าไปโน่นนะครับบอกว่าทหารไทยปล่อยหมาบ้าให้เข้าไปกัดทหารกัมพูชาที่จังหวัดพระวิหารอันนั้นก็บ้าไปแล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือมุกอมตะหาว่าไทยเนี่ยปล่อยแก๊สพิษเล่นงานนะครับทั้งๆที่มันเป็นเครื่องพ่นยุงตามแนวชายแดนเพื่อสุขภาพร่างกายสุขอนามัยเท่านั้นนะครับสถานการณ์ในภาพรวมยืนยันนะครับว่าทหารไทยนั้นคุมเกมเอาไว้ได้และก็ยังเข้าทางด้วยนะครับหลังจากสื่อระดับโลกเนี่ยเขานำเสนอนะครับว่าปฏิบัติการในครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำลายฐานที่มั่นของพวกแก๊ง call center แก๊งสแกมเมอร์นะครับที่หลอกลวงคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นรอติดตามดูได้เลยนะครับแต่ไฮไลท์สำคัญเนี่ยจะมีการประชุม รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนัดพิเศษนะครับที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนี้นี่ก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าการประชุมในวันดังกล่าวเนี่ยจะมีการหารือเรื่องไทยกับเขมรแล้วก็นำไปสู่การเจรจาเพื่อที่จะหยุดยิงหรือไม่อย่างไรครับ
ของเลยนะสนับสนุนยุคนสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาห่อละห่อละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าใหม่อยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสนับสนุนชุมชน อ่ะขายของเลยนะครับหมูทุบนี่คุณผู้ชม เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะนี่สินค้าตัวใหม่นะฮะได้มาจากชุมชนที่พรหมบุรี สิงห์บุรีนะครับอร่อยมากนะเนี่ยฮะ นะ อืม ชุดละร้อยสามสิบเก้า สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่ทีมงานเขาแปะเอาไว้หมูทุบ นะครับชุดละร้อยสามสิบเก้า น้ำหนักร้อยสามสิบกรัมบวกๆเนี่ยฮะ ผมกินแทนข้าวแทบทุกเช้าเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยอืม อืมนะเป็นสินค้าชุมชน นะครับผมก็จุดยืนชัดเจนนะครับสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับ อร่อยมาก เห็นไหมฮะเนื้อเนื้อเน้นๆเลย นะครับ เข้ามารับชมข่าวช่วงท้ายผมก็ขออนุญาตนะครับ ขายของขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนกันสักหน่อย นะครับ นี่ฮะ ชุดละ ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าอันนี้หมูทุบนะหมูทุบจากพรหมบุรีเลยนะของดีของอร่อยนะครับ ของดีของอร่อยจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะครับทำสดใหม่เสมอสนับสนุนทีมข่าว หลายคน ออยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยเหลือผมไม่เอานะครับนะผมก็ไม่เอาดีกว่า นะครับเอาสินค้าชุมชนมาสนับสนุนชุมชนเอามาคุณผู้ชมได้ของดีของใช้ของกินที่สุดยอดที่มีคุณภาพที่คัดเลือกจากผมแล้วได้สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุมชนคนไทยเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาทำข่าวนะเอามาสนับสนุนทีมข่าวน้องๆทีมงานนะหรือจะเอา